ปลูกว่านหางจระเข้ไว้ติดบ้านสักกอ เป็นทั้งสมุนไพรสารพัดประโยชน์และพืชเศรษฐกิจความงาม หนึ่ง ได้พืชเศรษฐกิจสำหรับอุตสาหกรรมความงาม ตลาดมีความต้องการวุ้นว่านหางจระเข้สูงมาก เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบหลักในเครื่องสำอาง ครีมบำรุงผิว เจล และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ทำให้สามารถปลูกเพื่อตัดใบสดส่งขายสร้างรายได้ที่ดี สอง ได้เจลเย็นธรรมชาติสูตรโบราณ วุ้นใสจากใบว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติเย็น ภูมิปัญญาโบราณจึงนิยมใช้ทาเพื่อบรรเทาอาการแสบร้อนจากไฟไหม้ น้ำร้อนลวก หรืออาการผิวไหม้แดด สาม ได้วัตถุดิบทำขนมและเครื่องดื่มสุขภาพ วุ้นว่านหางจระเข้สามารถนำมาล้างทำความสะอาดแล้ว ต้มเป็นของหวานทานเล่นในน้ำเชื่อม หรือนำไปปั่นเป็นเครื่องดื่มสมูทตี้เพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมาก สี่ ได้พืชที่ปลูกง่ายและทนทานที่สุด ว่านหางจระเข้เป็นพืชอวบน้ำที่ทนทานต่อความแห้งแล้งได้ดีเยี่ยม ไม่ต้องการน้ำมาก ชอบแดด และขยายพันธุ์ได้รวดเร็วโดยการแตกหน่อใหม่ หากคุณสนใจอยากปลูก เราแนะนำหน่อพันธุ์ในตะกร้าไว้ให้แล้ว เป็นพันธุ์ใบใหญ่คัดพิเศษที่ให้วุ้นเยอะปลูกง่าย แต่ก่อไว เหมาะสำหรับปลูกไว้เป็นสมุนไพรประจำบ้าน ปลูกวันนี้ อีกไม่กี่เดือนก็ได้สมุนไพรสารพัดประโยชน์ไว้ใช้ และสามารถขายสร้างรายได้